สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง วิธีไหว้ศาลพระภูมิศาลตายายทำถูกวิธีทำบ่อยๆ จะเปิดโชคลาภรับทรัพย์ก้อนโตค่ะ คุณผู้ฟังคะ หลายๆสถานที่ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงาน หรือที่อยู่อาศัย จะทำการสร้างศาลพระภูมิศาลตายาย ไว้เป็นที่สถิตของเทพารักษ์ และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล และป้องกันภัยอันตราย หากสงสัยว่า วิธีไหว้ศาลพระภูมิศาลตายายทำอย่างไร แล้วมีของไหว้ศาลพระภูมิศาลตายาย มีอะไรบ้าง ใช้ธูปกี่ดอก ไหว้วันไหนดีที่สุด และบทสวดมนต์ คาถาไหว้ศาลพระภูมิศาลตายาย ควรกล่าวอย่างไร วันนี้บอกบุญแชนแนล มีวิธีไหว้ศาลพระภูมิศาลตายาย ที่ถูกต้อง มาตอบทุกข้อสงสัย เกี่ยวกับวิธีไหว้ศาลพระภูมิ พร้อมวิธีไหว้ศาลตายาย ที่ถูกต้องมาบอกกันค่ะ วิธีไหว้ศาลพระภูมิที่ถูกต้อง ของไหว้ศาลพระภูมิ หรือเครื่องเซ่นไหว้ศาลพระภูมิ จะมีอยู่สามส่วนด้วยกัน ประกอบด้วย ของบูชา ของคาว และของหวาน มีดังนี้ ของบูชาได้แก่ ดอกไม้ พวงมาลัย ข้าวปากหม้อ ก็หมายถึงข้าวที่หุงใหม่ ก่อนคนบริโภคเท่านั้นค่ะ และมีแกงและแกงจืดค่ะ ต่อไปของคาวต่างๆ ได้แก่ หัวหมู เป็ด ไก่ กุ้ง ปู ปลามีหัว หาง ทั้งนี้สามารถใช้สำหรับตั้งไหว้เนื่องในเทศกาลต่างๆได้ เช่น วันเกิด วันปีใหม่ วันตรุษจีน รวมถึงการแก้บน เป็นต้นค่ะ ส่วนของหวานได้แก่ ขนมสามทอง ก็คือ ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ขนมเม็ดขนุน ขนมชั้นสีขาวแดง กล้วย มะพร้าวน้ำหอมอ่อน นม เนย และผลไม้ต่างๆ ยกเว้นผลไม้ที่มีชื่อไม่เป็นมงคล อย่างเช่น มังคุด ละมุด พุทรา น้อยนา ระกำ สละ กระท้อน ทุเรียน ลางสาด เป็นต้นค่ะ ส่วนวิธีการบูชาศาลพระภูมิที่ถูกต้องให้เริ่มจากจุดธูปเก้าดอก แล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วยพระคาถาไหว้ศาลพระภูมิดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และว่าคาถาไหว้ศาลพระภูมิดังนี้สามจบนะคะ ภูมะมัสมิง ทิสาภาเค สันติภูมะมา มหิทธิกา เตปิตุมะเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ ภูมะมัสมิง ทิสาภาเค สันติภูมะมา มหิทธิกา เตปิตุมะเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ ภูมะมัสมิง ทิสาภาเค สันติภูมะมา มหิทธิกา เตปิตุมะเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ แล้วว่าดังนี้ สิโรเม ขอเดชะ พระภูมิเทวารักษาที่ รับพระพรจากเจ้ากรุงพาลี ให้วัฒนาถาวรสิ่งสุขแด่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ตรงนี้ให้ใส่คำอธิษฐาน มั่งมีเงินทองและทรัพย์สินพัสดุข้าวของเนืองนอง โสตถิชัยยะภวันตุเมค่ะ การไหว้ศาลพระภูมิ ควรไหว้สักการะศาลพระภูมิ ทุกวันพระ วันอังคาร วันเสาร์ หรือวันสำคัญต่างๆ อย่างเช่น วันเกิดของตัวเอง และวันนักขัตฤกษ์ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการไหว้ศาลตายายที่ถูกต้อง ของไหว้ศาลตายายประกอบไปด้วย ของบูชา ของคาว และของหวาน มีดังนี้ ของบูชาศาลตายายที่ตั้งได้ อย่างเช่น ดอกไม้ พวงมาลัย ข้าวปากหม้อ ก็คือข้าวที่หุงใหม่ ก่อนคนบริโภคเท่านั้น แกงและแกงจืดค่ะ ขนมหวาน อย่างเช่น ขนมสามทอง ประกอบไปด้วย ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ขนมเม็ดขนุน ขนมชั้นสีขาวแดง กล้วย มะพร้าวน้ำหอมอ่อน นม เนย และผลไม้ต่างๆ ยกเว้นผลไม้ที่ชื่อไม่เป็นมงคล อย่างเช่น มังคุด ละมุด พุทรา น้อยหน่า ระกำ สละ กระท้อน ทุเรียน ลางสาด เป็นต้นค่ะ ของคาวต่างๆ เช่น หัวหมู เป็ด ไก่ กุ้ง ปู ปลามีหัวหาง สามารถตั้งไหว้ได้เนื่องในเทศกาลต่างๆ อย่างเช่น วันเกิด ปีใหม่ ตรุษจีน หรือการแก้บนเป็นต้นค่ะ วิธีการไหว้ศาลตายาย ให้จุดธูปห้าดอก แล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วต่อด้วยพระคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วว่าพระคาถาไหว้ศาลตายายดังนี้ สามจบนะคะ ตายายยัสมิง ทิสาภาเค สันติ ตายายเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ตายายยัสมิง ทิสาภาเค สันติ ตายายเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ตายายยัสมิง ทิสาภาเค สันติ ตายายเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ตายายยัสมิง ทิสาภาเค สันติ ตายายเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ และว่าดังนี้ สิโรเม ขอเดชะ ตายายเทวา เจ้าของที่ ขอให้ช่วยดูแลคุ้มครอง รักษาบ้านเรือน ตรงนี้ให้ใส่ชื่อสถานที่ หรือบ้านเลขที่ของตัวเองนะคะ และข้าพเจ้าผู้อยู่อาศัยในสถานที่นี้ ตรงนี้ให้ใส่คำอธิษฐานที่ต้องการจะขอค่ะ แล้วว่า โสตถิชัยยะ ภวันตุเมค่ะ ทั้งนี้ควรไหว้สักการะศาลตายายทุกวันพระ วันอังคาร วันเสาร์ หรือวันสำคัญต่างๆ อย่างเช่น วันเกิดตัวเอง และวันนักขัตฤกษ์นะคะ คุณผู้ฟังคะ จะเห็นได้ว่า วิธีไหว้ศาลพระภูมิที่ถูกต้อง และวิธีการไหว้ศาลตายายที่ถูกต้อง มีขั้นตอนที่คล้ายกัน แต่มีความแตกต่างกันที่จำนวนธูปที่ใช้ในการไหว้ และคำขึ้นต้นคาถา เมื่อรู้แบบนี้แล้ว ก็น่าจะช่วยให้หลายคนคลายความสงสัย และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เพื่อความสบายใจ อยู่เย็นเป็นสุข รวมถึงจะได้มีโชคมีลาภ ได้รับทรัพย์ก้อนโตค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญแชนแนลได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ